รายการส่องเศรษฐกิจโดยทีมงาน Economic ไทย สนับสนุนโดย
Mobile Banking จากธนาคารกรุงเทพเวอร์ชั่นใหม่เข้าใจคุณมากกว่าเดิม King Power เมืองไทยประกันชีวิต ครั้งแรกในประเทศไทย ส่งคำสั่งซื้อขายทองออนไลน์แบบครบวงจร สะดวกง่าย รวดเร็ว ผ่าน Go Wallet บนแอปเป๋าตัง
สวัสดีครับท่านผู้ฟังขณะนี้เวลา 16:09 น.นะครับวันนี้วันพุธที่ 15 ธันวาคม พุทธศักราช 2564 รายการส่องเศรษฐกิจนะครับกระจายเสียงทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยคลื่น FM 97 เมกะเฮิรตซ์ดำเนินรายการทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลาประมาณ 16 น.ถึง 17 น.นะครับสำหรับวันพุธนี้ดำเนินรายการโดยผมนายยศศิริ มิตรไพบูลย์ครับตลาดหุ้นไทยตกลงมาอยู่ใต้น้ำ <laughs> ก็วิ่งใต้น้ำตลอดนะครับตอนนี้ เดี๋ยวกลับไปดูกราฟตลาดหุ้นนิดนึงนะ <coughs> กราฟตลาดหุ้นนะครับวันนี้ เห็นท่านผู้ฟังอย่าลืมนะครับก็เข้าไปรับฟังรับชมได้นะครับในYouTube นะฮะไป search คำว่าส่องเศรษฐกิจ search ชื่อผมก็ได้ <laughs> ชื่อ search ส่องเศรษฐกิจก็ได้นะก็ ไปดูกราฟก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมกำลังดูกราฟโอเคนะครับก็ เรียบร้อยนะครับเปิดตลาดมาก็เอาหัวทิ่มลงไปนะครับเปิดช่วง 9:57 น.นะครับตกมาอยู่ที่ 1,630.64 จุดนะครับเสร็จแล้วพุ่งขึ้นมาแต่ก็อยู่ในแดนลบนะฮะ ช่วงแรกเนี่ยพุ่งขึ้นมาอยู่ที่ 1,630.909 จุดนะครับช่วง 9:59 น.เสร็จแล้วนะครับพอช่วง 10:05 น.นี้ตกลงไปทำจุดต่ำแรกนะครับ 1,624.35 จุดเสร็จแล้วก็ดูเหมือนกับว่าซิกแซกนะฮะรูปกราฟเหมือนกันนะครับ ท่านผู้ฟังที่เห็นกราฟนะไปดูใน YouTube จะเห็นกราฟว่ามันเหมือนกันจริงๆอ่ะมันเป็น อย่างแรกนี่มันจะเล็กหน่อยแคบหน่อยแล้วมันค่อยๆกว้างขึ้นเรื่อยๆนะครับแล้วก็ปรับตัวสูงขึ้นเรื่อยๆเหมือนกันนะครับแต่ลักษณะกราฟมันคล้ายๆกันนะครับขึ้นไปนะครับจนถึงช่วงประมาณ 11:30 น.นะครับไปแตะแดนบวกได้ซึ่งเป็นจุดสูงสุดของวันเลยแดนบวกวันนี้นะครับบวกแค่ 0.25 จุดนิดเดียวนะครับอยู่ที่ 1,630.89 จุดช่วงเวลา 11:30 น.เสร็จแล้วก็ตกลงมานะครับช่วงที่น่าสนใจคือตั้งแต่ 11:45 น.นี้ตกแรงเลยนะครับแล้วไปทำจุดต่ำในช่วงเช้านะครับช่วง 11:59 น.นะครับอยู่ที่ 1,623.67 จุดนะครับแล้ววิ่งปรับตัวขึ้นมาเล็กน้อยแล้ววิ่งอยู่แถวๆนั้นนะครับมีพุ่งสูงเข้าไปนิดนึงแต่ว่าอยู่ในแดนลบค่อนข้างมากแล้วไปปิดตลาดนะครับอยู่ที่ 1,625.89 จุดเปิดตลาดช่วงบ่ายมานะครับปรับตัวลดลงไปเพิ่มเติมอีกไปทำจุดต่ำ3จุดนะครับต่ำสุดนะครับช่วงเวลา 15:08 น.ลบไป 8.15 จุดนะครับอยู่ที่ 1,622.49 จุดแล้วก็ซิกแซกตอนนี้วิ่งแหลมมากนะครับขึ้นขึ้นลงลงแหลมมากนะครับช่วงนี้เนี่ย จนถึงขณะนี้นะครับลบอยู่ 5.92 จุดนะครับลบไป 0.36% เปลี่ยนแล้วครับลบ 6.09 จุดลบไป 0.37% นะครับอยู่ที่ 1,624.55 จุด มูลค่าการซื้อขายนะครับผมว่าก็เป็นค่าเฉลี่ยปกติเนี่ย 52,530 ล้านบาทนะครับหุ้นปรับตัวสูงขึ้นไป 488 บริษัท ปรับตัวลดลงไป 990 บริษัทนะครับไม่เปลี่ยนแปลง 596 บริษัท ประมาณหุ้นขึ้นต่อหุ้นลงประมาณ 1 ต่อ 2 นะครับหุ้นแกว่งตัวประมาณ 8.40 จุดนะครับก็แกว่งตัวในกรอบแคบนะครับแล้วก็ วิ่งด้านลบส่วนใหญ่มีแต่บวกนิดเดียวนะครับวอลลุ่มไม่เยอะเท่าไหร่นะฮะตลาดในต่างประเทศก็พฤติกรรมคล้ายคลึงกันนะเพราะว่าคืนนี้แหละนะครับก็จะมีการออกมาประกาศ การตัดสินใจของเฟดนะครับ คือเรื่องนโยบายทางการเงินนะครับของเฟดซึ่ง เขาสรุปกันในวันนี้ซึ่งตลาดต่างๆก็คาดว่านะครับคงจะออกมามีลักษณะของความเข้มงวดเพิ่มขึ้นประเด็นก็คือลด QE แหละลดเร็วขนาดไหนแล้วก็ขึ้นอัตราดอกเบี้ยเร็วขนาดไหนเรื่องของเรื่องมันต้องลดน่ะลดแล้วเลิกไปเลยนะครับทีนี้ลดแล้วมันจะเลิกเมื่อไหร่นะครับแล้วขึ้นอัตราดอกเบี้ยเมื่อไหร่ทีนี้เนี่ย <coughs> มันไม่ใช่ คือมองอีกข้างหนึ่งนะคือการลด QE เร็วขึ้นเร่งระดับให้เร็วขึ้นแล้วก็จบเร็วขึ้นเนี่ยนะฮะมันแน่นอนที่สุดมันเป็นนโยบายเข้มงวดนะฮะแต่ ถ้ามองว่านะฮะอัตราดอกเบี้ยตอนนี้เนี่ยของสหรัฐมันอยู่ระดับต่ำใกล้ศูนย์นะ0ถึง 0.25 นะฮะมีการปั๊มเงินลงมามหาศาลนะ120,000 ล้านเหรียญสหรัฐต่อเดือนซึ่งลดไปเดือนละ 15,000 ตอนนี้ก็น่าจะเหลือ 150,000 ใช่ไหม <laughs> นะครับล้านเหรียญสหรัฐต่อเดือน ทีนี้เนี่ยคือนโยบายการเงินมันผ่อนปรนอย่างมากนะครับอัตราเงินเฟ้อพุ่งกระฉูด 6% กว่าอัตราเงินเฟ้อที่เฟดใช้ในการคำนวณ เป้า 2% เนี่ยอยู่ที่ประมาณ 4.5% ก็มากกว่า2 เท่า 2 เท่ากว่านิดๆนะฮะนโยบายทางการเงินผ่อนปรนมากๆมันอยู่ได้ยังไงมันไม่ได้หรอก <laughs> ใช่ไหมฮะทีนี้เนี่ย ที่ผ่านมาเนี่ยอย่างที่เราพูดกัน เยอะพอสมควรนะครับว่าอัตราเงินเฟ้อเฟดและรัฐมนตรีคลังโดยคุณเจเน็ตเยเลนมองในช่วงที่ผ่านมานะครับว่า มันเกิดขึ้นเนื่องจากภาวะการตึงตัวของอุปทานคือหลายอย่างนะผมพยายามไปศึกษาดูมันมีองค์ประกอบเยอะนะครับของอัตราเงินเฟ้อนะในส่วนของ ชิปเซมิคอนดักเตอร์ที่มันขาดแคลนทั่วโลกจริงๆแล้วมันก็น่าจะขาดแคลนตั้งแต่ก่อนที่จะมีการระบาดของเชื้อไวรัสแล้วเนื่องจากมีการใช้ชิปเพิ่มขึ้นนะรถยนต์นะครับก็กลายเป็นรถยนต์ autonomous คือมันพยายามวิ่งด้วยตัวเองซึ่งบางส่วนนะเท่าที่ผม อ่านมาเนี่ย <laughs> ยังไม่เคยขับเหมือนกันนะฮะเท่าที่อ่านมาก็คือบางส่วนเนี่ยรถยนต์มันสามารถวิ่งได้ตัวเองได้พอสมควรนะครับถึงแม้ว่านะครับผมก็เคยสงสัยเหมือนกันเนาะอย่างรถเบนซ์ BM เราเห็นเขาโฆษณาเหมือนกันเนาะว่าพอเราไปถึงที่เนี่ยนะไม่ต้องมีคนขับนะเราลงจากรถเลยแล้วบอกให้รถไปหาที่จอดเองก็หาได้เสร็จแล้วพอเราทำธุระเสร็จกินข้าวประชุมเสร็จเดินลงมาก็เรียกรถมารับเราได้คำถามผมก็คือถ้ารถมันไปชนใครเงี้ยใครผิดนะฮะซึ่งแน่นอนที่สุดนะบริษัทเขาคงรับผิดชอบไม่ได้หรอกถ้าเผื่อบริษัทรับผิดชอบเนี่ยก็คงเจ๊งอ่ะเพราะว่าหมายถึงมันมีรถเป็นหมื่นๆแสนแสนคันนะ อย่างไรก็ตามเนี่ยเจ้าของรถก็คงต้องรับผิดชอบนะครับในขณะที่รถอย่างที่เป็นมีชื่อเสียงตอนนี้เนาะอย่าง Tesla เนี่ยเขาบอกมันขับด้วยตัวเองได้อัตโนมัติแต่ว่ามันก็มีกรณีให้เกิด ที่เกิดขึ้นให้เห็นบ่อยๆนะครับที่มันประสบอุบัติเหตุเนี่ยนะฮะเนื่องจากนะครับหนึ่งเนี่ยไอ้ระบบ autopilot นะจะเรียก autopilot หรือเปล่า self driving เนี่ยคือขับด้วยตัวเองเนี่ยมันยังไม่สมบูรณ์นะฮะแล้วบางทีมันอาจจะไปเจอสถานการณ์ที่เขาไม่ได้คาดคิดมาก่อนเช่นมีอันนึงนะที่ผมเห็นนะคือ เขานั่งรถ Tesla ไปนะแล้วก็นั่งเล่นเกมไปให้รถมันขับเองเสร็จแล้วเนี่ยปรากฏว่ามันไปเจอรถไอ้รถ เขาเรียกอะไรอ่ะแบบ conveyor รถยาวๆอ่ะนะฮะ รถบรรทุกอเมริกันอ่ะที่มันยาวๆนะฮะแล้วเวลาเขาเลี้ยวเนี่ย สมมุติว่าเขากำลังเลี้ยวอยู่เข้ามาทางเราเนี่ยนะฮะแล้วหัวเขาผ่านไปแล้วเนี่ยนะฮะรถมันมองเห็น อะไรที่มันเป็นท่อๆมันไม่ได้หน้าตาเหมือนรถนะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันไม่เบรกมันชนเข้าไปเลยแล้วไอ้คนขับก็เลยตายนะฮะทีนี้เนี่ย อันนี้ผมก็เดาเอานะว่า มันคงเป็นสถานการณ์ที่เขายังไม่ได้คาดคิดมาก่อนว่ามันจะเจอแบบนี้นะฮะก็เลยชนอะไรเงี้ยนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยแล้วก็ในเมืองจีนก็มีนะนั่งเล่นเกมไปแล้วก็รถประสบอุบัติเหตุแต่ว่าไม่ถึงกับเสียชีวิตอย่างไรก็ตามเนี่ย นะฮะ คือ Tesla ก็บอกแล้วนะฮะว่าเวลาคุณกดปุ่มให้รถมันขับเองเนี่ยแต่คุณยังคงต้องควบคุมอยู่นะก็หมายถึงว่าเหมือนกับทำนอง cruise control เนอะเวลาเรากด cruise control เนี่ยซึ่ง cruise control ตอนนี้รถมันมีเยอะแยะไปหมดที่เราขับแล้วเรากดปุ่มเนี่ยแล้วรถมันก็วิ่งไปเองมันเร่งขึ้นเร่งลงเอง มันกำหนดความเร็วเอาไว้นะฮะทีนี้เนี่ยเวลาเราไปแตะพวงมาลัยหรือแตะคันเร่งแตะเบรกเนี่ยมันก็จะหยุดนะฮะมาให้เราใช้นะผมเข้าใจว่า <coughs> ไอ้ autopilot ของ Tesla เนี่ยมันคงเป็นลักษณะเนี่ยนะซึ่ง Tesla เขาเรียกรถมารับได้เหมือนกันนะครับอย่างไรก็ตามเนี่ยเจ้าของรถต้องรับผิดชอบตลอดเวลาถ้าเกิดอุบัติเหตุ นะครับทีนี้ไอ้รถลักษณะแบบนี้เนี่ยมันต้องใช้คอมพิวเตอร์นะฮะมันก็เลยมีการใช้ชิปมากขึ้นแล้วก็ไอ้รถลักษณะ autopilot หรือรถที่มันวิ่งได้ด้วยตัวเองเนี่ยมันเริ่มมากขึ้น นะฮะมันก็เลยต้องมีการใช้ชิปคอมพิวเตอร์มากขึ้นนะฮะมันก็เลยทำให้ไอ้อุปสงค์ต่อชิปเนี่ยมันเพิ่มมากขึ้น ปัญหามันก็คือว่านะฮะไอ้ความสามารถในการผลิตชิปที่มันซับซ้อนแบบนี้ นะฮะ มันต้องใช้เทคโนโลยีที่มีบริษัทที่ผลิตได้ไม่เยอะนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยแล้วมันเป็นการผูกขาดทางด้านเทคโนโลยีคือไม่ใช่ใครก็ผลิตได้คุณต้องมีความรู้ความสามารถในการผลิตนะฮะทีนี้เนี่ยมันก็เลยทำให้ผลิตไม่ทันน่ะตอนนี้เนี่ย บริษัทโดยเฉพาะยิ่งไต้หวันเกาหลีใต้เนี่ยเขาก็พยายามที่จะ ไปลงทุนในที่อื่นๆคือพูดง่ายๆเปิดโรงงานผลิตมากขึ้นแล้ว ก็คงมีการเร่งการผลิตนะฮะเพราะฉะนั้นไอ้การขาดแคลนชิปเซมิคอนดักเตอร์มันก็ลดลงไปนะครับแล้วก็อุปกรณ์ต่างๆในโลกเนี่ยมันเริ่มที่จะ ฉลาดมากขึ้นนะเป็น AI มากขึ้นเดี๋ยวนี้แม้กระทั่งบ้านนะคือแม้กระทั่งบ้านผมนะผมก็เริ่มใช้ไอ้ล็อกที่เราสามารถเปิดได้ด้วยบลูทูธนะคือหมายถึงว่าเราล็อกประตูนะให้มันปิดเปิดแล้วเราใช้โทรศัพท์มือถือเปิดได้หรือแม้กระทั่งประตูบ้านเองนะมันก็เปิดได้ด้วยโทรศัพท์มือถือมันเริ่มฉลาดขึ้นนะฮะทีนี้สิ่งต่างๆเหล่านี้มันต้องใช้ชิปคอมพิวเตอร์นะครับซึ่งในที่สุดแล้วเนี่ยชีวิตประจำวันของมนุษย์เนี่ยมันก็ต้องมีไอ้พวกนี้เข้ามาเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆนะฮะก็ต้องมีความต้องการใช้มากขึ้นทีนี้เนี่ย อุปสงค์อื่นๆไอ้อุปทานอื่นๆนะครับที่มันขาดแคลนเนี่ยมันก็เริ่มดีคลี่คลายขึ้นไปนะครับรวมทั้งการขาดแคลนแรงงานด้วยนะแต่การขาดแคลนแรงงานนะครับโดยเฉพาะยิ่งในประเทศตะวันตกนะครับประเทศสหรัฐอเมริกาอังกฤษเนี่ย มันก็ยังมีการขาดแคลนอยู่ทั้งที่มีการเปิดรับการจ้างงานจำนวนมากมีการตกงานจำนวนมากแต่ว่ามันยังดูเหมือนกับว่ามันยังไม่แมทช์กันในประเทศไทยก็ขาดเนาะเราก็ทราบว่าต้องมีการนำเอาแรงงานต่างชาติเข้ามานะครับ อันนี้เราไปดู ตลาดหุ้นในต่างประเทศนะครับดัชนีดาวโจนส์ภาคอุตสาหกรรมในช่วงค่ำคืนที่ผ่านมานะครับตกลงไป 0.30% S&P 500 นะครับตกลงไป 0.75% NASDAQ ตกลงไป 1.14% นะครับตลาดยุโรปนะครับ DAX เยอรมันบวกไป 0.43% นะครับฟุตซี่ร้อยอังกฤษนะครับลบไป 0.14% CAC 40 ฝรั่งเศสนะครับบวกขึ้นมาได้ 0.70% นะครับไปดูตลาดหุ้นอเมริกาใต้นะครับ ครึ่งๆนะ แต่ว่ามี ชิลีลบไปเยอะ 2.74% กับเวเนซุเอลานะครับเวเนซุเอลาลบไป 1.28% ยุโรปส่วนใหญ่บวกนะครับมีอังกฤษลบนิดนึง 0.07% นะครับก็เพิ่งเปิดตลาดมาไม่กี่ชั่วโมงนะครับ มีสเปน โปแลนด์ นะครับรัฐสเปนโปแลนด์ลบรัสเซียบวกได้ 1.08% ไปดูภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกนะครับลบกันทั่วหน้าออสเตรเลียนะครับ ASX 200นะครับลบไป 0.70% นะครับ นิวซีแลนด์ NZX 50 Gross นะครับลบไป 0.47% นะครับ จีนนะครับเซี่ยงไฮ้คอมโพสิตลบไป 0.38% CSI 300นะครับลบ 0.87% เกือบ 1% ฮั่งเส็งฮ่องกงนะครับลบไป 0.91% นะครับจาการ์ตาคอมโพสิตอินโดนีเซียนะครับ บวกขึ้นมาได้ 0.16% นะครับเซนเซ็กอินเดียลบไป 0.29% ญี่ปุ่นนะครับนิเคอิ225บวก 0.10% TOPIX บวก 0.52% มาเลเซีย KLCI บวก 0.03% นะครับส่วน ฟิลิปปินส์ Composite ลบไป 1.51% นะครับ Straits Times สิงคโปร์ลบไป 0.17% เกาหลีใต้คอสปีนะครับบวก 0.05% คอสแดกบวก 0.07% นะครับไต้หวัน Weighted Index นะครับบวกไป 0.32% ก็ ส่วนใหญ่ลบนะผมว่ามีบวกก็ไม่เยอะแต่ก็ไม่น้อยนะบวกก็มีแต่ว่าบวกไม่เยอะเท่าไหร่คือบวกเล็กๆนะครับลบก็ไม่แรงเท่าไหร่นะครับมีฟิลิปปินส์ลบเยอะสุด 1.51% นะครับ ก็ตลาดส่วนใหญ่ลบเพราะว่าอย่างที่เราทราบนะครับก็คือ แนวโน้มคืนนี้เนี่ย <coughs> เฟดนะฮะถ้าไม่ประกาศเลยก็ต้องมีการส่งสัญญาณแหละนะครับการปรับนโยบายทางการเงินให้เข้มงวดทีนี้ มัน จะหมายถึงการปรับให้เข้มงวดหรือเปล่า <laughs> มันก็ไม่ใช่มันผ่อนคลายอยู่มากเป็นผ่อนคลายน้อยลงดีกว่านะครับปรับนโยบายทางการเงินให้ผ่อนคลายน้อยลงทีนี้เนี่ยเขาใช้คำว่าปรับนโยบายให้เข้าสู่นโยบายปกติ normalization นะครับของนโยบายการเงิน ทีนี้เนี่ย การคำนวณต่อไปเนี่ยมันกลายเป็นว่า อัตราดอกเบี้ยนะฮะที่จะเป็นอัตราดอกเบี้ย norm ปกติ normal rate นะฮะหรือที่เขาเรียกว่า terminal rate นะครับคืออัตราดอกเบี้ยสุดท้ายอ่ะคือ อัตราดอกเบี้ย neutral rate เขาใช้คำว่า neutral rate อัตราดอกเบี้ยที่เป็นกลางนะครับคืออัตราดอกเบี้ยนโยบายที่ไม่ผลักดันทำให้ระบบเศรษฐกิจเนี่ย มีการขยายตัวหรือไม่บังคับให้เศรษฐกิจเนี่ยมีการหดตัวนะครับก็เป็นอัตราดอกเบี้ยที่เป็นกลางนะครับมันตอนนี้กำลังคาดว่าอยู่ที่ไหนนะครับที่ผ่านมาคืออัตราดอกเบี้ยนี้มันก็ แกว่งนะมันแล้วแต่ว่าช่วงจังหวะเวลาไหนที่ผ่านมาช่วงของคุณเจเน็ต เยเลนผมเข้าใจว่ามันอยู่ 3.5% นะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยตลาดกำลังทำนายว่ามันอยู่ 1.5 หรือ 1.75 นะฮะซึ่งมันต่ำกว่า 3.5 ตั้งเยอะเนาะเกือบครึ่งนึงอะนะฮะทีนี้เนี่ย อัตราดอกเบี้ยนี้มันมีความสำคัญตรงไหน มันสำคัญตรงที่ว่าถ้าเผื่ออัตราดอกเบี้ยนโยบายเนี่ยที่มันเป็น terminal rate คืออัตราดอกเบี้ยสุดท้ายเนี่ยต้องไปจบที่ไหนที่จะเป็น neutral rate เนี่ยอัตราดอกเบี้ยเป็นกลางเนี่ย นะฮะถ้าเผื่อมันไปจบที่ตรงนั้นเนี่ยก็หมายความว่า1เนี่ยอัตราดอกเบี้ยจากกรอบปัจจุบันที่ใกล้ศูนย์เนี่ยมันต้องขึ้นไปกี่ครั้งซึ่งถ้าขึ้นครั้งละ 0.25% เนี่ย นะฮะมันต้องใช้เวลานานเท่าไหร่นะฮะหมายถึงแต่ละการประชุมนโยบายการเงินขึ้น 0.25% เนี่ยมันต้องใช้เวลานานเท่าไหร่แล้วขึ้นกี่ครั้งกว่าจะไปถึงจุดนั้นที่เป็น normal rate นะครับสองเนี่ยก็มีการคำนวณว่าอัตราดอกเบี้ยอัตราเงินเฟ้อ นะครับที่เป็นอัตราเงินเฟ้อที่เฟด ใช้คำนวณในการเทียบ เป้าอัตราเงินเฟ้อที่ 2% เนี่ยตอนนี้มันอยู่ 4.5% นะครับในขณะที่อัตราเงินเฟ้อทั่วไปเนี่ย6จุดกว่า 6.4 6.5% นะครับถ้าเผื่ออัตราดอกเบี้ย normal rate เนี่ยมันอยู่ที่1เอาสูงเลย 1.75 เนี่ยมันยังต่ำกว่าอัตราเงินเฟ้อถ้าเผื่ออัตราดอกเบี้ย terminal rate นะฮะอัตราสุดท้ายเนี่ยหรืออัตราดอกเบี้ยเป็นกลางเนี่ย neutral rate สมมุติว่าทิ้งต่างว่ามันอยู่ที่ 1.75% เนี่ยแล้วอัตราเงินเฟ้อมันอยู่ที่ 6.5% แสดงว่าอัตราดอกเบี้ยแท้จริงมันยังติดลบอยู่ตั้งเยอะอ่ะก็คือ 6.5 ลบ 1.75 นะฮะทีนี้เนี่ย มันก็มีการคาดการณ์ว่าถ้าเผื่อการในช่วงของการค่อยๆขึ้นอัตราดอกเบี้ยนโยบายของสหรัฐไปเรื่อยๆเนี่ยมันก็จะทำให้อัตราเงินเฟ้อมันลดลงมาเรื่อยๆก็คือหมายถึง 6.5 เนี่ยมันไม่ได้ค้างอยู่ตรง 6.5 แบบ static อ่ะคือพอขึ้นอัตราดอกเบี้ยไปเนี่ยนะอันนี้ก็เป็นการคำนวณแบบนั่งเทียนของผมนะคือ มันก็คงมีองค์ประกอบของอัตราเงินเฟ้อที่มันจะคลายตัวลงไปเช่นนะฮะภาวะการตึงตัวของอุปทานนะครับก็ไอ้ต่างๆนานาทั้งชิปเซมิคอนดักเตอร์ทั้งอะไรต่ออะไรที่มัน spare part นะครับชิ้นส่วนรถยนต์อะไรต่ออะไรที่ มันถูกกระทบจากการระบาดของเชื้อไวรัสเนี่ยมันก็น่าจะดีขึ้นนะฮะหมายถึงสมมุติติ้งต่างว่าเชื้อไวรัส มันคลายตัวลงไปซึ่งมันก็ไม่รู้จะจริงป่ะแต่ยังไงก็ตามเนี่ยถ้าเผื่อมันคลายตัวลงไปโรงงานก็กลับมาเดินเครื่องได้เต็มที่ก็ผลิตออกมาได้เต็มที่ก็ไอ้ supply ส่วนหนึ่งที่มันอยู่ในสภาวะการตึงตัวมันก็จะดีขึ้น นะฮะอันนั้นคือมันลดลงไปเองนะ อีกส่วนหนึ่งเนี่ยการขึ้นอัตราดอกเบี้ยนี่มันจะไปกดทำให้อัตราเงินเฟ้อมันลดลงไปด้วยก็ มันคำนวณยากอ่ะอย่างไรก็ตามเนี่ยนะจาก 6.5 กับอัตราดอกเบี้ยสุดท้ายที่เป็น neutral rate ที่ 1.75 เนี่ยมันจะลงมาเท่ากันหรือเปล่าถ้ามันลงมาเท่ากันเนี่ยนะฮะมันก็หมายถึงอัตราดอกเบี้ยที่แท้จริงเนี่ยมันจะไม่ติดลบนะฮะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยถ้าประเมินอย่างนั้นมันติดลบอยู่นะครับซึ่งถ้าเผื่ออัตราดอกเบี้ยแท้จริงมันติดลบมันเป็นไปไม่ได้นะครับที่อัตราดอกเบี้ยเป็นกลางมันจะอยู่ที่ตรงนั้นนะครับเรากลับไปดูข่าวของเราดีกว่า <laughs> เดี๋ยวผมให้ท่านผู้ฟังไปดูตลาดหุ้นไทยนะครับท่านผู้ฟังใน Facebook นะครับสามารถไปดูตลาดหุ้นไทยได้แล้วมีข่าวจำนวนมากนะวันวันหนึ่งข่าวเยอะมากเลยผมขนาด ผม select นะพยายามเลือกข่าวที่แบบคิดว่าเกี่ยวกับคนไทยนะครับน่าสนใจนะครับแล้วก็ เป็นข่าวต่างประเทศหรือถ้าไม่เกี่ยวคนไทยมันก็มองว่าถ้ามันมีความสำคัญนะครับในด้านการเมืองเศรษฐกิจสังคมอะไรเงี้ยนะครับผมอ่านข่าวตั้ง70กว่าข่าวซึ่งมันเป็นสัดส่วนที่น้อยมากของข่าวในโลกนี้มีข่าวเยอะมาก <laughs> วันหนึ่งผมว่าเป็นพันๆข่าวนะครับแต่ว่าก็มีสำนักข่าวจำนวนหนึ่งนะที่ครอบงำโลกอยู่ซึ่งมันพูดเรื่องข่าวนิดนึงก็ได้บางทีมันก็ไม่เป็นธรรมเท่าไหร่นะก็คือ ข่าวฝรั่งอ่ะมันมีเยอะในโลกแล้วมันใครๆก็อ้างข่าวเขาอ่ะนะครับทีนี้เนี่ย การรายงานข่าวเนี่ย นะฮะมันมีทฤษฎีหนึ่งนะทางด้านปรัชญาเนี่ย <laughs> ตอนสมัยเรียนหนังสืออยู่ บอกว่านะ เราจะรายงานข้อเท็จจริงแฟกต์นะที่เกิดขึ้นเนี่ย เวลาเรามองไปข้อเท็จจริงนั้นก็บิดเบือนแล้ว เพราะอะไรเพราะว่า ไอ้การมองของเราเนี่ยมันเกิดขึ้นจากแง่มุมที่เรายืนอยู่นะฮะเวลาเรามองไปเนี่ย มันก็มีอคติของเราเข้าไปเนี่ยเพราะฉะนั้นการรายงานออกมาเนี่ย ที่มันจะถูกต้องเป็นข้อเท็จจริงแท้จริงเนี่ยมันไม่มีหรอกในโลกนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ ข่าวระหว่างประเทศข่าวต่างประเทศนะพูดง่ายๆก็คือมันถูกครอบงำโดยต่างประเทศนั้นก็เป็นสาเหตุหนึ่งเนอะที่เขามีการตั้งสำนักข่าวอื่นๆขึ้นมาอย่างเช่นอาจาซีราอะไรพวกนี้นะครับยังไงก็ตามเนี่ย มันก็ไม่ฟังก็ไม่ได้เนอะ <laughs> เพราะว่า ไม่งั้นเราก็ไม่มีความรู้มันไม่มีคนอื่นมารายงานให้เราฟังอย่างอื่นๆเราก็พยายามอ่านข่าวที่มันหลากหลายหน่อยนะครับยังไงก็ตามเนี่ยก็รายการของเราก็ไม่ค่อยได้พูดถึงข่าวเมืองไทยนะเพราะผมคิดว่าข่าวไทยเนี่ยมันมีสำนักข่าวรายงานนะครับช่องอื่นๆรายงานอยู่เยอะแล้วนะครับแล้วก็จริงๆผมก็ไม่ได้ออกไปทำข่าวเพราะฉะนั้นก็สู้เขาไม่ได้นะครับเอาแตกต่างประเทศดีกว่าแล้วก็คุยกันนะครับในเรื่องท่านผู้ฟังหลายๆท่านก็เขียนมานะครับเป็นเสียงสะท้อนว่าชอบฟังนะครับไอการวิเคราะห์แล้วก็ประสบการณ์ที่ผม ผ่านมานะครับซึ่งแน่นอนที่สุดก็เป็นแง่มุมของผมนะครับผิดถูกไงก็เขียนมาคุยกันได้นะฮะกลับไปดูภาพรวมนะครับอันนี้จากซิดนีย์ประเทศออสเตรเลียนะครับบอกว่าตลาดต่างๆในภูมิภาคเอเชียกำลังเข้าสู่การนับถอยหลังการขึ้นอัตราดอกเบี้ยของเฟดนะครับก็คือประเด็นที่เราพูดเมื่อกี้นี้นะตลาดต่างๆในภูมิภาคเอเชียตั้งท่าในวันพุธนี้เข้าสู่เขาบอกอันตรายโลกกำลังรอคอยฟังจากแบงก์ธนาคารกลางสหรัฐคือเฟดนะว่าเมื่อไหร่ที่เขาจะหยุดซื้อสินทรัพย์และเริ่มต้นการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยนะครับซึ่งมีความเป็นไปได้ในการสร้างความกดดันให้เพื่อนๆของเขาดำเนินการตามอันนี้เป็นเรื่องสำคัญก็คือทำไมเฟดถึงสำคัญเพราะว่าเฟด1สหรัฐเนี่ยเศรษฐกิจใหญ่สุดในโลก2เนี่ยเฟดเนี่ยเงินดอลลาร์สหรัฐใครๆก็ใช้เพราะฉะนั้นเนี่ย อัตราดอกเบี้ยของเฟดเนี่ยมันเป็นอัตราดอกเบี้ยเงินดอลลาร์สหรัฐซึ่งมันถูกอ้างอิงในการให้สินเชื่ออื่นๆทั่วโลกนะฮะทีนี้เนี่ย เฟดขึ้นอัตราดอกเบี้ยมันก็จะมีแรงส่งเป็นแรงหนุนทำให้อัตราแลกเปลี่ยนเงินสกุลดอลลาร์สหรัฐแข็งค่าขึ้นทีนี้เนี่ย มันก็คือถ้าเฟดขึ้นแล้วคนอื่นไม่ขึ้นก็ดอลลาร์แข็งคนอื่นอ่อน นะครับคนอื่นอ่อนเนี่ย เงินอ่อนมันก็ไม่ใช่ว่าดีเสมอไปนะคือคนไทยถูกสอนว่าเงินอ่อนดีจริงๆแล้ว สำนักที่ผมเรียนมาเขาบอกเงินแข็งดีนะเพราะว่าเงินอ่อนมันก็ทำให้เรามีความสามารถในการซื้อน้อยลงโดยเฉพาะยิ่งสินค้านำเข้า มันก็ไปช่วยสินค้าส่งออกแหละแต่ว่าสินค้าส่งออกของเราเนี่ยมัน ถ้านับ อันนี้เป็นตัวเลขที่ผมจำได้นะคือถ้านับตามมูลค่านะที่เป็นเม็ดเงินเนี่ย มี 30% นะเป็นสินค้าส่งออกของไทย นะครับอีก 70% ตามมูลค่าเนี่ยเป็นสินค้าส่งออกที่เนื่องมาจากการลงทุนของนักลงทุนต่างชาตินะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็กัดฟันต่อสู้กล้ำกลืนนะครับเงินบาทอ่อน นะเพื่อให้นักลงทุนต่างชาติ 70% สามารถส่งสินค้าออกได้นะครับแล้วก็มันมีข้อดีอะไรมันจ้างงานเนาะจ้างงานคนไทยซะจน อัตราการว่างงานคนไทยเนี่ยในช่วงก่อนหน้าการระบาดของเชื้อไวรัสนะตอนหลังไม่รู้แต่ก่อนหน้านั้นเขาบอกอัตราการว่างงานเมืองไทยเนี่ยต่ำที่สุด เป็นอันดับ2ในโลก แล้วนะครับ ก็ มีการจ้างงานคนต่างชาติเนี่ย ตัวเลขผมถามพวกกระทรวงต่างประเทศสหรัฐนะเขาบอกว่าเขาประมาณการว่าคนงานต่างชาติในเมืองไทยอยู่ที่5ล้านคนตัวเลขของคนไทยอยู่ของราชการไทยนะทางการไทยอยู่ที่ประมาณ3ล้านกว่าตัวเลขของเอกชนไทยบอกประมาณ10ล้านคนตลาดแรงงานไทย37ล้านคนนะฮะถ้าเผื่อมีการจ้างงานตั้งแต่เซว่าเอา5ล้านคนนี่ก็เยอะมากนะประมาณ1ใน6นะของตลาดแรงงานถ้าเผื่อ10ล้านคนนี่ประมาณ1ใน3เกือบ1ใน4ของตลาดแรงงานเรา นะฮะคำถามก็คือแล้วทำไมอ่ะนะ <laughs> ก็คงมีคำตอบนะว่าทำไมแต่อย่าเพิ่งพูดเลยนะตอนนี้นะครับตลาดล่วงหน้านะมีการกำหนดราคาของการ หยุดซื้อสินทรัพย์ไปแล้วในเดือนมีนาคมคือจบ QE อ่ะเดือนมีนาคมนะครับและปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ย 0.5% ในเดือนพฤษภาคมหรือเดือนมิถุนายนนี้เร็วขึ้นมาเรื่อยๆนะฮะที่อัตราดอกเบี้ยนั้นจะเข้าสู่ระดับ 0.75% ในช่วงปลายปีก็หมายความว่านะฮะตลาดที่เขาซื้อขายอัตราดอกเบี้ยล่วงหน้าในสหรัฐเนี่ยเขา คาดว่ามันจะมีการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ย3ครั้งในปีหน้าของเฟดนะครับแบบสำรวจความเห็นล่าสุดของ BofA นะครับ Bank of America นะครับ ของผู้จัดการกองทุนแสดงให้เห็นว่าเขามองเห็นนะการหยุดสินทรัพย์การหยุดซื้อสินทรัพย์ในเดือนเมษายนคือหยุด QE ในเดือนเมษายนและการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยเพียง2ครั้งในปี 2022 นะฮะ เขาบอกว่าทำให้พวกเขาเนี่ยมีความอ่อนไหวต่อแนวโน้มที่มีความเข้มงวดมากกว่านั้นคือตลาดเนี่ยมองว่า ขึ้นดอกเบี้ย3หนนะผู้จัดการกองทุนมองว่าขึ้น2หนนะฮะ มันก็คงอยู่แถวๆนี้แหละ 2-3 หนนั่นนะฮะอันนี้ก็คงต้องดูต่อไปแต่อย่างว่า 0.75 มันก็ไม่ได้สูงนะ ของไทยอยู่ที่ 0.50 นะทีนี้มันก็อยู่ที่ว่าอัตราดอกเบี้ยใครคือมันมีปัจจัยเยอะนะความจริงนะในเรื่องการดึงดูดการลงทุนเนี่ยแต่ว่าอัตราดอกเบี้ยมันก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับในการดึงดูดกระแสการไหลของทุนนะก็อัตราดอกเบี้ยบางประเทศอย่างเช่นอินโดนีเซียอย่างเงี้ยสูงมันก็ทำให้อัตราผลตอบแทนสูงมันก็มีความดึงดูดมากกว่านะครับเสี่ยงสูงก็ได้ return สูงนะครับ เนี่ยฮะเขาพูดถึงปัจจัย ที่เราพูดไปเมื่อกี้นะครับปัจจัยที่มีสำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือเป้าหมายสุดท้ายสำหรับอัตราดอกเบี้ยนะครับพิจารณาว่าตลาดต่างๆนี้กำหนดการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยไปสู่ระดับสูงสุดท้ายเนี่ยก็คือ terminal rate เนี่ยที่ 1.5 ถึง 1.75% ซึ่งเป็นระดับที่มันไม่แม้กระทั่งจะเข้าไปสู่ระดับสูงสุดของอัตราเงินเฟ้อคือที่เราพูดเมื่อกี้นี่ถ้าเผื่อ terminal rate หรืออัตราดอกเบี้ยเป็นกลางสุดท้ายเนี่ย 1.75 แล้วอัตราเงินเฟ้อมัน 6% กว่านี่มันอะไรอ่ะนะครับเขาบอกว่าที่จุดหัวใจของมันนะมีนัยยะของการอนุมานว่าทั้งหมดนั้นเฟดที่ต้องทำคือเหยียบเบรกอัตราดอกเบี้ยของธนาคารกลางสหรัฐที่ระดับเพียงแค่ 1.5% และระบบเศรษฐกิจจะมีการชะลอตัวลงไปอย่างพอเพียงในการสกัดวัฏจักรอัตราเงินเฟ้อได้ อันนี้เป็นคุณอลันลาสกินนะนักยุทธศาสตร์มหภาคที่ดอยเชอแบงก์พูด นะครับมันหมดเวลาแล้วนะครับ เดี๋ยวเรา พักกันสักครู่นะครับท่านผู้ฟังต้องกดออกแป๊บหนึ่งแล้วเดี๋ยวกลับเข้ามาดูใหม่ใน YouTube นะครับ ตอนนี้เราพักกันสักครู่ครับ
รายการส่องเศรษฐกิจโดยทีมงาน Economic ไทย สนับสนุนโดย
Mobile Banking จากธนาคารกรุงเทพเวอร์ชั่นใหม่ เข้าใจคุณมากกว่าเดิม King Power เมืองไทยประกันชีวิต Grow Wallet เปิดบัญชีได้ทุกที่ทุกเวลา ซื้อขายขั้นต่ำ